สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ อันนี้นะคะ พี่อ้อยมารีวิวเนาะเมล็ดพันธุ์หญ้านะคะ อันนี้เป็นเมล็ดพันธุ์หญ้าเมอร์บิวด้านะคะ เขาบอกว่าเมล็ดพันธุ์หญ้าตัวนี้เนาะมัน คือไม่ต้องตัด นะคะ ไม่ต้องตัดแต่งนะคะ คือต้นเขาจะไม่ยาวสูงเนาะ ที่บ้านพี่อ้อยนะคะ จะประมาณนี้เนาะใบไม้เต็มเลยไม่ได้กวาด ก็จะเป็นหญ้านวลน้อยนะคะ คือต้นเขาจะสูงนะคะ อันนี้ก็จะต้องคอยตัดเนาะ พี่อ้อยซื้อเมล็ดพันธุ์หญ้าตัวนี้มา เพราะว่าจะมาเสริมนะคะ เสริมตรงที่เขาตายไปเนาะ ตายไป คือนี่ตัวหญ้าที่บ้านนี้นะคะ นี่คือพี่อ้อยโละทิ้งเลยนะ ของเก่าที่ทางโครงการเขาปลูกมาให้นะคะ คือโละทิ้งหมดเลย เพราะว่าตอนที่ช่างเข้ามาทำบ้านเนาะ คือเขาเหยียบย่ำกันอะไรกันเนาะ เขาก็เกิดเสียหายนะคะ ตายไปเยอะเลยนะ ก็คือไม่งามเนาะ แล้วเราก็ไม่ค่อยได้อยู่ เราตอนนั้นยังไม่ได้ย้ายมาด้วยเนาะ ตอนนี้พอย้ายเข้ามาปุ๊บ พี่อ้อยก็มาซื้อหญ้าเปลี่ยน นะคะ เปลี่ยน แต่ไม่ได้ย้ายเข้ามาปุ๊บสิ พี่อ้อยพูดผิด คือย้ายก่อนย้ายเข้ามาประมาณ1สัปดาห์นะคะ พี่อ้อยเข้ามาทำเนาะ โดยซื้อหญ้ามาเปลี่ยนใหม่นะคะ เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยเนาะ โละหญ้าออกหมดเลย แล้วก็เปลี่ยนใหม่ ปรับที่ใหม่ ลงดินลงทรายใหม่หมดทุกอย่างนะคะ ทั้งปุ๋ยยูเรียทั้งอะไรทำใหม่หมด แล้ว เราไม่ได้มารดน้ำทุกวันนะคะรดบางทีวันหนึ่งรดครั้งเดียวรดตอนกลางคืนเช้าขึ้นเขาก็โดนแดดเนาะ ก็เหมือนเดิมก็คือมีการเสียหายบ้างตายบ้างนะคะ ก็เลยต้องซื้อเมล็ดพันธุ์มาเสริมเนาะเสริมในส่วนที่เขาเสียหายไปนะคะ ก็คือนี่ตรงนี้ตรงใกล้ที่จอดรถเนาะที่จริงตรงเนี้ยเขาไม่ได้ปลูกนะคะ แต่ว่าพี่อ้อยมาปลูกเนาะ ปลูกลงไป ใบไม้เต็มเลยยังไม่ได้ซื้อไม้กวาดยาวๆเลยเนาะ เนี่ยนะคะในส่วนตรงนี้จะโอเคนะคะตรงนี้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ หลังบ้านก็จะมีเป็นจุดๆนะคะที่หญ้าเสียหายหรือตายไปแบบนี้เลยนะคะเป็นแบบนี้เลยเนาะ ก็ เดี๋ยวไว้มาดูกันนะว่าพี่อ้อยลงหญ้าใหม่แล้วเขาจะงอกไหมนะคะแล้วเขาจะสวยงามแค่ไหนเนาะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะชอบฝากกดไลค์กดแชร์เนาะคอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกันนะคะขอบคุณค่ะ